Two, one, go!
ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง PS ภูมิวนายอ่านอย่างนี้ปะเออ ชื่อผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะ ภาษาอังกฤษด้วย ก็ไม่ค่อยเก่ง อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องนี้นะครับ เป็นช่องที่แจกมอด Friday Night เหมือนผมแหละ ตอนนี้ผู้ยอด sub ของเขาคือ 43 คน ใกล้จะถึงผมแล้ว อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องเขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปช่วยกันกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ก็ไปดูคลิปผมกันเลย ไป
กราบสวัสดีทุกชมท่านด้วยนะครับกับผม AIM DOHE CH วันนี้เราจะมาแจก mod เกม Friday Night Funkin' ใน mod ที่ชื่อว่า KADE เอ้ย mod อะไรก็ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกผมอะเออ เป็น mod ของอะไรวะที่กำลังมาแรงดังๆเลยอะตอนเนี้ย ไอ้ mod ที่มันแบบ หมาเออ หมายืนได้สองขาเล่นตู้เกมอะ เราก็จะมาแจก mod นี้กันนะครับ เป็น mod ของเวอร์ชั่นใหม่ ล่าสุด ถามว่ามีกี่ตัวเกมครับ มีตัวเกมเดียวนะ ก็คือ 32 ผมก็จะขอบอกตอนตรงนี้เลยนะครับ ว่าถ้าผมจะแจก mod อะไรอ่ะ ผมจะแจกเฉพาะของ 32 เท่านั้น เพราะอะไรเหรอครับ ถ้าผมแจก 64 ชื่อว่าเครื่องผมมันไม่รับรองไง คือถ้าผมโหลดปุ๊บมันเด้งเลย ผมก็ไม่สามารถเล่นของ 64 ได้ ถ้าบาง mod มันมีของ 64 ด้วย ผมก็จะไม่รีวิวนะ ผมก็จะบอกแค่ว่ามี 2 ตัวเกมคือ 64 กับ 32 เท่านั้นนะครับ โอเค mod นี้เป็นของเวอร์ชันใหม่ล่าสุด สามารถปรับ นี่มันจะมีปุ่มใหม่เพิ่มมาด้วย ผมก็จะเล่นของคอมเหมือนเดิม save มีเอ้ย save และออกด้วยนะ ไอ้นี่ก็เป็นปุ่มใหม่นะ คือถ้าเปิดใช่ปะมันก็จะขึ้นนี้ แล้วมันก็ขึ้นหน้านี้เหมือนเดิม ก็คือมันจะ off กลายเป็น no ซึ่งเจ้าไอ้นี่คืออะไรเหรอครับ มันก็คือมันจะปรับปุ่มอะปกติไอ้ลูกศรที่มันขึ้นลงซ้ายขวามันจะอยู่บนนี้ใช่ปะเออ แล้วก็เลือดเราอะมันจะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเปิดอันเนี้ย คือมันจะลูกศรนะจากข้างบนเลื่อนมาล่าง แล้วก็ลูกศรอ่ะ มันก็จะลงมา ปกติมันจะขึ้นข้างบนใช่ไหมอันนี้ลงมาสำหรับ ผมเป็นผมไม่ถนัดนะ เพราะว่ามันไม่ชินไง คือผมก็ต้องปรับเป็นเหมือนเดิมในการกด A แล้วมันจะเปลี่ยนจาก no กลายเป็น off แล้วถ้าปรับนี่ใช่ไหม เลือดเราอะจากข้างล่างก็จะขึ้นข้างบนนะ โอเค มอดนี้จะอยู่ในวิกอะไรนะ คือถ่ายสดได้ไง อ๋อ วิกหนึ่ง เอ้า มีสองเพลงว่ะ ก็ อ๋อ แป๊บนึงครับ อย่าตัดเลยนะ โอเคครับท่านผู้ชมผมได้ไปดูแล้วนะครับว่า เจ้ามอดเนี่ย มันมีแค่สองเพลงนะ คือสองอันนี้ ไออันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะ ผมกดเข้าแล้วแล้วมันเด้งออกทันทีเลยอ่ะ แถมเพลงมันเวลาเด้งออกใช่ป่ะ เพลงมันยังค้างอยู่ด้วยห้าผมต้อง ลบ เจ้า คือเหมือนค้างหน้าที่มันบอกให้ปัดออกอ่ะ ปัดที่เราเข้าแอปต่างๆออกถึงเพลงมันจะหาย อันนี้ก็เป็นเพลงพอปกตินะ ที่มันมีรูปอย่างเงี้ย คือมันเหมือนเป็นแค่รูปป่ะ ผมก็ไม่แน่ใจ คือผมถ่ายสดอย่างเงี้ยผมไม่ได้ทดสอบเลย น่าจะมีสองเพลงนี่แหละ ผมก็จะมาเล่นสองเพลงนี้ให้ดูกันในการ hard เลยละกัน ไป ใครอยากโหลดเล่นก็ลิงก์ด้านล่างนะครับ ถ่ายสดเลย
Three, two, one,
นี่ เป็นมาของ32นะ รู้จักลำโพงของโกเฟน โอ้ยต้องนอนเล่นแล้ว โอ้โห เอาใหม่ ไม่ยอมครับ ไม่ยอม ไม่ยอม ผมจะไม่มีวันยอมครับทุกคน โอ้โห แม่ง มันมาเร็วอะครับ โอ้โห น้องมาก่อน น้องมาก่อน แม่ง มันมาไวเกินอะ โน้ตมันก็เยอะด้วย ผม
Three, two, one, go!
กดไม่ค่อยเร็วนะ ว่าผมเล่นของไอ้ปรับปกติจะขนาดนี้น่ะ ขนาดแป้นพิมพ์แล้วเนี่ย เออ ยังพอได้อยู่ พอได้อยู่ โอ้โหย แม่ง เรียงกันอะ easy ดิ ยากเกิน
Three, two, one, go!
ยากอะ คือผมไม่ถนัดเลยไอ้ที่มันมาซ้าย ขวา ขึ้นแล้วก็ลงอะ คือมันจะติดกันเลยอะครับ ผมไม่ค่อยถนัด ไอ้โน้ตเรียงกันผมบอกเลยว่าผมไม่ถนัดมาก โอ้โห เรียงกันไม่ถนัดเลย ผมก็จะพยายามเอาชนะละกัน โอ้โห ยอมแพ้ครับทุกคน แม่งมาเร็วอะ เพลงที่สองเลยกัน ลอง easy ดิ ยังไม่เคยลอง จัด easy ไปหนึ่งดอก
Three, two, one, go!
เออ เพลงนี้ยังช้าอยู่ เฮ้ย ชอบเพลงอย่างนี้ว่ะ โอ้โห แม่ง มอดนี้มอดเดียว โคตรยาก คือมันมาเร็วด้วยแหละ
Three, two, one, go!
อุ้ยอุ้ย เสียปุ่มมองอัดว่ะ อุ้ย ทีนี้ผมกด ลูกศรด้านซ้ายอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โห อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย ไม่ได้ให้มันรู้ไป
3, 2, 1, go!
โอ้โหย โอเค สำหรับใครที่ชอบมอนนี้ก็อย่าลืมกดlike กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แม่ง เป็นมอดที่ยาก โคตรยาก อย่าลืมกดlikeคลิปนี้แล้วกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ